สวัสดีครับ มา เรียนรู้การ นะฮะการ test ค่า CCA นะครับของแบตเตอรี่ หรือนะครับหรือทดสอบ ค่าความจุนะครับค่าแบตเตอรี่ ที่เราใช้งานอยู่นะครับด้วยเครื่องนะครับ ไมโครนะฮะ200 Pro นะครับด้วยเครื่องไมโคร200 Pro นะครับก็มีแบตเตอรี่นะครับเป็นเจลนะฮะเป็นเจล120 แอมป์นะครับ2ใบ ที่ใช้อยู่นะครับตอนนี้เป็นระบบ 12 โวลต์นะฮะเดี๋ยวเราจะลองมา test ใบแรกกันดูนะครับด้วยเครื่องนะฮะคีบแล้วนะครับที่ขั้ว บวกอันนี้จะคีบที่ขั้วลบนะครับ ตอนการทดสอบหรือการ test นะฮะเราจะทำการ off นะครับ off เบรกเกอร์การชาร์จทั้งหมดนะฮะ test ออกมาแล้วนะครับจะมีไฟอยู่ที่ 12.99 โวลต์ นะครับ 12.99 โวลต์ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับกับหน้าจอวัด ที่มีอยู่นะฮะอาจจะไม่ตรงกัน เราก็ใช้ไว้เพื่อทฤษฎีการคำทางนะฮะแล้วกดโอเคนะครับยืนยันเข้าไปนะฮะหลักการใช้งานนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด6โหมด 6 โหมด เราก็จะเข้าไปโหมดทดสอบนะฮะทดสอบแบตเตอรี่ก็คือเป็นโหมดที่1นะครับ battery test นะฮะกดยืนยันนะครับโอเคไป1ครั้งนะฮะ แล้วก็จะมี battery type นะครับ battery type ก็คือชนิดของแบตเตอรี่นะครับ ตั้งแต่1นะครับ full range full range นี่ก็คือแบตเตอรี่ชนิดน้ำนะฮะ AGM นะครับ AGM นะฮะก็มี2ตัวของเราตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ชนิดเจลนะครับเราก็เลือกลงมาที่เจลนะฮะให้เรารู้ด้วยนะครับว่าชนิดของแบตที่เรามีอยู่เป็นแบตเตอรี่ชนิดไหนนะครับพอกดลงมาที่เจลนะฮะเราก็ยืนยันนะครับเราต้องการเช็คค่าอะไรนะฮะเช็คค่าอะไรสำหรับผมต้องการมาวัดค่า CCA นะครับแบตตัวนี้ก็ปีหนึ่ง เรามาก็กดยืนยันโอเคนะครับ โอเคซ้ำอีกทีหนึ่งก็คือ setting rate กดซ้ำไปนะฮะพอกดซ้ำไปปุ๊บระบบก็จะทำงานเพื่อจะคำนวณผลออกมานะครับ ยืนยันออกมาแล้วนะครับSOH นะครับ 100% 1,100 CCA นะครับ SOC 98% 12.99 โวลต์นะครับ R นะครับ R ก็คือค่าโอห์มนะครับ 2.73 มิลลิโอห์ม Good แบตเตอรี่นะฮะเป็นแบตเตอรี่ที่คุณภาพค่อนข้างจะดีนะครับเป็นแบตเตอรี่มือสองนะฮะ ยี่ห้อ ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วไม่กล่าวดีกว่าจำชื่อไม่ได้อ่ะลูกแรกผ่านไปนะครับค่าสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาต test ลูกที่2นะฮะ วันนี้เรามาทดสอบระบบกันหน่อยจากที่แบตดีๆนะครับแบตดีๆ แบตดีๆว่าแดดดีๆนะฮะจากที่แดดดีๆมา 2-3 วันมาทดสอบนะครับแบตเตอรี่กันหน่อยเพื่อความอุ่นใจนะครับในระบบว่าเราจะใช้กันได้
เรื่องแล้วพ่อได้บอกว่าบวชมันยังอร่อยไป
อีกนานเท่าไหร่นะฮะอ่ะลูกที่2นะครับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่นะฮะในคลิปนะครับใน YouTube นะฮะเราก็มาเรียนรู้การใช้งานนะครับพลังงานทางเลือกนะฮะไปพร้อมๆกัน นะครับหน้าจอตอนนี้นะครับวัดได้นะฮะ 12.89 โวลต์นะครับ เป็นแบตลูกที่2นะครับวัดได้ 12.89 โวลต์ 88 โวลต์นะฮะก็ร่วงลงไปตาม ค่าพลังงานที่เราต้องดึงมาเลี้ยงตัว test ก็คือตัวไมโคร 2000 Pro ตัวนี้นะฮะเราไปดูหน้าจอที่หน้าแบต นะฮะ 12.9 นะฮะก็ ลดเรือลดเลือนลดเลื่อมลดลั่นกันอยู่นิดหน่อยนะฮะกับใบแรกนะครับกับใบแรกอันนี้ใบที่2นะครับอ่ะเราก็จะมา test ที่เดิมที่ค่าเดิมนะครับกดโอเคนะฮะกดโอเคนะครับก็ไปที่นะฮะเมนูนะครับ test แบตเตอรี่นะฮะแล้วก็เป็นเรื่อง type ก็คือการหาค่าของแบตเตอรี่หรือชนิดนะครับของแบตเตอรี่ ก็กดยืนยันโอเคไปที่เจลนะครับ แล้วก็ต้องการ test CCA นะฮะกดซ้ำโอเคไปที่เมนูนะครับ รอเครื่องประมวลผล นะ <coughs> ครับเดี๋ยวเราก็จะได้ ค่าออกมานะครับ อันนี้ก็ 100% นะฮะ 100% นะครับ SOH 100% 1080 CCA นะครับแล้วก็ SOC 98% 12.87 โวลต์นะครับค่า R นะครับ 2.78 มิลลิโอห์มนะฮะ Good Battery นะครับก็เป็นแบตเตอรี่มือ2นะฮะรับมาพร้อมกันนะครับก็ จากการใช้งานนะครับ1ปีนะฮะ2ใบนะครับก็ขอบคุณนะฮะ มิตรภาพนะครับอ่ะ2ใบแล้วนะครับ2ใบแล้วเดี๋ยวเรามา test ใบที่3กัน ตัวนี้นะฮะ2ใบแล้วนะครับระบบ2ใบแล้วเดี๋ยวใบที่3นะครับเป็นแบตเตอรี่ชนิดน้ำ นะครับเป็นแบตเตอรี่ชนิดน้ำตัวนี้ยังนะฮะยังหรูนะฮะยังใช้งานได้กิ๊บกิ๊บนะ ยังใช้งานได้กิ๊บกิ๊บ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆสำหรับแบตเตอรี่ดีๆตรงนี้แล้วก็ เครื่องนะฮะเครื่องตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้หรูหราหรือว่าราคาแพงนะครับแค่ราคา650 บาทนะฮะสำหรับผมบอกว่า ช่วยได้เยอะนะฮะช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะในการใช้งานนะครับช่วยได้เยอะในการ test แล้วก็เรียนรู้ ค่าแบตเตอรี่นะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่รับเข้ามาเมื่อปี 2500 เดี๋ยวมันไม่ชัด
เห็นอะไรกันนะ
64 นะปี 2564 ก็ใช้งานอยู่กับผมมาก็ ราวๆปีกว่า นะครับ เมื่อวันที่ 16 เดือน 8 เราก็เอาออกมานะครับเอาออกมาชาร์จ เอาออกมาอัดไฟด้วยเครื่องชาร์จนะครับ Foxter นะครับ เครื่องชาร์จ Foxter กระตุ้นแรงดัน กระตุ้นค่า CCA แล้วเดี๋ยวเราจะมา repair ไปดูนะฮะแบตเตอรี่ยังสมบูรณ์ดีนะครับ ยังไม่มีร้าวไม่มีบวมไม่มีอ้วนนะฮะแล้วก็ไม่ท้องนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะรักษามันสักหน่อยนะฮะถ้าว่าไม่ไหวเราก็จะพาไปขึ้นกิโลนะครับ อันนี้ ฝากเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับในช่อง YouTube นะฮะ กดติดตามนะครับ ชื่อภาษาไทยเลยนะฮะติดตามกันง่ายๆนะครับ ไชย มาเจริญนะครับ ติดตามแล้วก็มาเรียนรู้การใช้นะครับค่าพลังงานโซลาร์เซลล์แล้วก็พลังงานทางเลือกนะครับ พร้อมกับ เรียนรู้การรู้จักเผือกนะฮะรู้จักมันที่ร้านเผือกร้านมันพี่แตงนะครับ ไปพร้อม ๆ กัน วันนี้ผมนะฮะไชย มาเจริญไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองเลยนะฮะขอแค่ มาแบ่งปันนะครับ การเรียนรู้นะฮะแบตเตอรี่แล้วก็การรักษาแบตเตอรี่ไปพร้อม ๆ กัน ฝากเพื่อนๆนะครับที่รู้จักนะฮะกดติดตามแล้วก็ กด Subscribe หรือให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับหนึ่งคลิปดีๆ วันนี้ขอบคุณครับ